เรื่องนี้ดี คือมันทำให้เราเข้าอกเข้าใจคนทำอาชีพสัปเหร่อมากขึ้น แล้วบทสรุปของหนังเนี่ยโคตรเรียบง่ายเลย สุดท้ายทุกคนต้องตาย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยมันจะตายเมื่อไหร่ สุดท้ายจากตอนนี้หรือจากตอนหลังก็จากเหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าคนในปัจจุบันหรือคนที่ยังอยู่จะอยู่ยังไง และจะทำใจยังไงดีกว่า ถ้าไม่ยอมรับมันดิ้นรนไป <laughs> เพื่ออะไร เอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้ว่าตายเป็นยังไง ไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสหรอก แต่พอมันเข้าใจว่าวันหนึ่งกูต้องเดินทางไปเหมือนกันนะหรืออาจจะไม่ได้เดินทางตายแล้วก็คือดับตึบไปเลยก็ได้ไม่รู้ไง แต่ถามว่าตอนนี้กลัวไหมไม่กลัว พูดตรงๆเลยว่าไม่กลัว แต่ไม่อยากเสียดาย เสียดายในที่นี้คือเราดูแลแม่เราดีหรือยัง เราได้ทำให้คนรักเรามีความสุขแล้วหรือยัง ตัวเราได้แบบทำให้คนเขารู้สึกว่าจดจำว่าเราเป็นคนแบบไหนที่แบบที่เราต้องการแล้วหรือยัง ผมกลับคิดถึงในมุมความรู้สึกมากกว่าเรื่องของเงินตาแล้วไอ้เงินก็รู้สึกว่าหาได้ ดูแลคนที่อยู่ให้ดีที่สุด คนที่ตายไม่ได้เกี่ยวกับเรา เขาไปก็ก็แค่ร่างเน่าไม่ได้มีอะไร เขาก็แค่ไปรอเราอีกภพภูมิหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็แค่คิดนะนะ แต่วันหนึ่งเราต้องตามเขาไปแหละ อืม แต่ก็อยากจะให้กำลังใจคนไม่ใช่แบบว่าเอออยากเจออยากนู่นอยากนี่ บางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายตามเนาะก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้น อยากให้มองเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วก็ทำใจรอมาในทุกๆวัน ผมเชื่อว่าคุณจะทำให้คนรอบข้างคุณรักคุณมากกว่านี้ มีความสุขกันมากกว่านี้ และอาจจะเริ่มความสุขได้ตั้งแต่วันนี้ก็ได้ อืม